โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอ้าเริ่มแล้วเหรอ
ไม่ไม่เกลเป็นลูกที่ยังไม่เริ่มอ่ะลูกข้างล่างเลยอ่ะล่างล่างเลย
ไหนอะ
มันอยู่สามมันจะ
หน้า AirDrop มันค้างอ่ะ
แล้วเกลก็แทงปิ่นก่อนแทงแล้ว
เพื่อนอุ้มกันมาได้ไหม
เกลเกลแทงแล้วชุบหน่อยเพราะว่าปิ่นยูไอบังอ่ะ
ลุงเอเขาเยอะจังวะ
อย่าอย่าอย่านั่งครับอย่านั่งครับผมใจ
เต็มเลย
เฮ้ยชุบหน่อย
แทงแทงแล้วชุบหน่อยแทงแล้วชุบหน่อย
ของหนูก็ค้างนะ
ค้างอ่ะ
จ้ากดที่อะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
โอเค
มันขยับเลื่อน
พี่เขามาแล้ว
เริ่มแล้ว
ตอนนี้ค้างไม่ออกไปจากจอด้วยทำไง
เริ่มแล้ว
พี่มินพี่มินทับได้พี่
โรบินอยู่ไหนเจโรบินอยู่ไหนอือสวยโรบินตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วโรบินตายแล้ว
อยู่ไหนวะเอาดิ
สวยยาว สวย ต่อยตีปุ๊บปุ๊บกูทำไม
เอ้า
ไม้กะเพราหมูซอก
ดูชุบไปแล้วนะ
ไม้กะเพราหมูซอกไม้กะเพราหมูซอก
พี่เขาเยอะเกินอ่ะ ดูคนเขาดิ
ไม่ไหวกับผมเราไม่เสียนิ่ง
เพื่อ
โดนสแตน
ไอซิม
ว่า
เปล่าพูดได้มั้ย
ได้ได้ได้ผมสุ่มอุ้มเลย
ไม่ไว้ไก่ซิม
นะ
แค่เคาน์เตอร์นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เขายังเหลืออยู่เนี่ย
หาหมอนึงดิเดี๋ยวลอกหาหมอนึงนะ
ใช่เพื่อนยังพักกันอยู่เลย
จักได้ใครไม่รู้มาดึงหมดแล้วตอนเนี้ย รู้เห็นเหมือนพี่ซิก
ขอบคุณค่ะพี่
พวกเพื่อนไม่รัก
เดี๋ยวเขาเก็บ AirDrop เสร็จมันก็เกิดแล้วนะ เอาไม่เกิดอ่ะ อ๋อวงรีเฉยๆยังไม่เสร็จ ไม่เรายังไม่ทันเตรียมตัวได้ไม่ได้ดูลูกดูอะไรเลยอ่ะ
ครับเราครับหยุดชุบครับจะแค่สุ่มชุบคนหนึ่งเข้าไปเล่นไม้เฉยครับ
ยี่ผม
ชิง AirDrop
แรกอ่ะผมช่วยคนแรก
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้คนไหนโดนชุบคนแรกครับ
พี่พุดดิ้งค่ะ
เชิญเลยครับ
ไม่
กลางวงนะครับ
พุดดิ้งไม่มีไม้
ไม่ได้ละไอไอไอ
เชิญก็ได้
หัวทองใช่ไหม
ไอของโพนี่นั่นแหละพี่บนอยู่บนคนคนอยู่บน
เออเนี่ยเนี่ยโพนี่เนี่ยโพนี่โดนอุ้มไปเมื่อกี้เนี่ย
ชุบชุบชุบผมครับเดี๋ยวผมไปเล่นแทนให้ครับ
มาในนี้คนไหนไม้เก่งสุดครับไป
ผมครับผม
ทำไปทำไป
ผมครับมาเล่นให้
ขอคนไม้เก่งสุดครับมึงโอ้โหเอาไอ้นี่ขึ้นมาทำไมครับเนี่ย
พี่เอาไปเลยไปเลยพี่ท
คนไหนไม้เก่งสุดครับเลือกมาเลยครับ
ไม่ได้เข้าหรอ
กูออกวงได้ไง
เนี่ยไอ้
เกลไอเชอไม่ได้เข้ามาหรอ
หัวฟ้า
เดี๋ยวเพื่อนเกิดเกิดโรงพยาบาลอะไรหมอ
เกล
ฮะ
ไอเชอไม่ได้มาหรอ
ให้ใครไปมิเกล
ไม่เห็นมีเลยหัวเขียว
ทำไปเล่นก็ได้ทำ
น่าจะมาไม่ทัน
ทำเล่นก็ได้ทำ
ให้พี่ทำไปเล่นเลย
อยู่นะนี่ไง
ชุบหน่อย
ให้มีอาไหมให้มีอาไหมมีอาเก่งกว่านะ
อ่าแล้วแต่เลยเล่นขำๆ
มีอาอยู่ไหนมีอาเล่นศพดี
เฮ้ยไม่ขำครับได้ AirDrop อันนี้เชื่อผม
ค่ะเขาบอกว่าถ้าเราชนะเราได้ AirDrop
ไหนเนี่ยเหรอเอาคนไหนเจ้าคนไหน
มีอามีอาไปมีอาไป
คนไหนคนไหน
ดูพี่หน่อยใครก็ได้สักคนนะ
คนไหน
ละมามา
เอาหัวฟ้านั่นเลย
เออ
จุนลุงหวัดดีค่ะ
แทงเหมือนกันว่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
บีบีสิบล้าน
รับนะรับนะ
เอ้าตายแล้วเหรอเมียอะไรอ่ะ
รับเหรอเบบี
เยอะไหมเจิด
เบบีล้านหนึ่งรับไหมครับ
ของเราใครไปเล่น
ไม่รู้
นะ
เมีย
รับรับรับ
คนที่ไม่มีไม้
ยังไม่ได้เอางี้นะ
พูดไปเล่นนะไม่มีตังค์
คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก คืออะไรอ่ะ อันนี้เริ่มยังจบแล้วเหรอ
สองในสามครับสองในสามครับสองในสาม
สองใน
สองในสามครับ
สามวินเลยสามวินเลยใครถึงสามก่อนอ่ะ
คือ
ใครถึงสามก่อนใครถึงสามก่อนครับ
ใครถึงสามก่อนไอ้ดอมบอก
คนอื่นเล่นหนูได้ไหม
ทำไมเล่นไปเลยไม่ต้องคิดมากเล่นเฉยๆเองเล่นเลยเล่นเลย
อะไรพี่จัดไป
สับตัวได้นะสับตัวได้นะ
เล่นไปเลยแต่ชนะได้ AirDrop นะ
เรียกกูทำไม
ได้โอ้
ทำไมเลื่อนมันลดอ่ะเราขยับไปในวงได้ไหม
เราต้องอยู่ในวง ถ้าไม่อยู่ในวงเลือดเลย
มีมีตัวแก้ไหมครับ
ไม่มีพุดดิ้งไม่มีไม้ครับ
มีตัวแก้ไหมครับ ตัวแก้ไหมมีไหม
มีมีไม้แข็งๆนะ
เล่นเลยเล่นเลย
มีแก้ไหมมีแก้ไหมพี่
อ่าอยู่ไปอยู่ไปไป
มีไม้แข็งๆวะ
อยู่เล่นก็ได้อยู่เล่นก็ได้ไปอยู่ไป
ให้อยู่นะเลยให้อยู่นะเลย ถ้าเกิดแพ้ก็
ออกมา
กูตอมอเลยแหละ
เฮ้ย
พี่ไอรีน
เอาคาใจว่ะ
เป็นตัว secret กูเป็นไงเฮ้ย
เข็ดล่วงเลย
มาว่ะ secret โดนแล้ว
ไอ้เกลไว้เชอเข้ามาไม่ทันหรอ
น่าจะเน่าไม่ทัน เนี่ยมีกันอยู่แค่เนี้ย
ไอ้มันน้อยจังไง airdrop อะ
แล้วใครจะแก้มัน
อยู่เล่นเปล่า
เนี่ยก็เล่นเล่นไปเลยใครยังเล่นไม่เสร็จไม่ใช่เหรอเล่นเลย
เหลืออีก win หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ของเยอะนะ airdrop อะ
ไอ้ตอมเหลืออีก win นึง
ลุงส่งตัวตึงมาลุงอ่ะ
ไม่
ตัว secret ครับ
นี่ตัว secret
ตัว secret เลยเนี่ย
โอ้ย
ยังโง่
นะนะร้านหนึ่งนะ
ยัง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 
ไม่นะอย่าไปชมมันดิอย่าไปกันไอ้นี่หรอก
อันนี้ตัว secret เลยครับ ตี
ไอ้
เน้นตีอย่างเดียวไม่
โดนผู้หญิงกวมงอกแก๊งจริงนะเนี่ย
เออ
ไอ้ปืนที่มึงถืออะเตรียม trade เลยน้อง
ถ้า win นี้มึงโดนนะไอ้ตอมมึงเตรียมตัวทะเบียนราษฎร์เลย
เฮ้ยสวยไปเก็บเหมือนเดิม
เอาอ่ะ
สไลด์
โอเคไปเก็บ
เสียใจด้วยนะ
ป่า
ปะปะปะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อะไรอ่ะ
ไม่ให้หนูเหรอ หนูไม่เคยได้ airdrop เลยนะ ถ้าลุงไม่ให้อะ
ไม่เป็นไรมึงอย่างน้อยได้สอง เก่งมากเฮ้ยต้องอุ้ม
แกว่ะ
กับ
จะแก้เปล่า
ซ้อนกันก็ได้นะอุ้มหน่อย
จะแก้เปล่า
เก่งแบ๊
แก้เบา
วิลุงให้แก้ ลุงให้แก้
พิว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 
ไม่เอา
หน้าว่ะ
กูกดดัน
ไม่อยากให้อายว่าสู้ไม่ได้อุ้ย
งั้นเก็บละงั้นเก็บละ
ไปเร็วไปแก้เดี๋ยวเขาแก้
อยู่ไปเลยอยู่นะไปเลย
ชุบเชี่ยอะไรเด็กก็เกิดแล้วมึงอ่ะ
ทำได้ทำได้
ลุงนี่ไงแก้แล้วลุง ไปบวชเลยไปบวชเลย
ไว้ไว้ไปไว้ไว้ไปไป
มีคนแก้แล้วพี่มาเลยเอาเลยพี่ไม่ตึงมือกับหนูได้ไหมครับ
ไปจุ๊บมั่วเร็ว
จุ๊บมาจุ๊บมา
พี่บินหน่อย
จุ๊บมา
จุ๊บ
เย้
เย้
นิดนึง
พี่รอที่รถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนูมันช้ามากเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไอค้างหมดเลยว่ะ
ส่งส่ง
ไม่ได้ละ
เลยนะ
กูไปแล้ว
เฮ้ยน้องชายน้องชายพี่ขอมา
ใครทักมา
เนี่ย
คนที่บอกให้เช็คนี่ตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะเราไม่ได้บอกอะไรเขาเลยนะว่าเขาไปไหนอ่ะ เราออกมากันเลย
หนูบอกให้เขาทักมาหาหนูนะ
หมาจุ๊บ
เอ้ย มีใครบอกอีกบ้างทักมาหาหนูอ่ะ
ชุบชุบชุบปิดหน่อยครับยูไอบอกแล้วพี่อารีบอกแล้ว
เสียทิมเลย
พี่ชุบหนูหน่อยยูไอมันค้างอ่ะชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้
สไลด์เล่นไม้วะเชี่ย
ยังไม่ได้กดสไลด์เลยเมื่อกี้
โอ้เราไม่สไลด์ปั๊มยาสไลด์อะเมื่อกี้แถวเนี้ย
ชุบพี่เมอาด้วย พี่เมอานอนอยู่ขอบคุณครับเราเป็นชุบเอง
มึงโดนสุดแล้วอ่ะ
ยาเด้งหน่อย มันชุบไม่ได้นะ
เดี๋ยวเอาตอมออกด้วยนะแพ้
ทำไมขึ้นว่าไม่ได้หมดสติวะ
มันติดพี่มันติดพี่
แล้วอ๋อ
โอ้โหมาจุ้มว่ะ
กูว่านะ
มิเกลมิเกลเบอร์อะไรนะ
สี่
เฮ้ยได้สองแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาไปด้วย
สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
ผมผมนะครับพี่ผมครับพี่
เบอร์เดียวสี่สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งได้ปะ
ถ้าผมนอนมาพี่ผมไม่ได้นอนนะพี่
เรียบร้อยไว้หลับ
โอ้
เชิญแล้ว
ไอ้เหี้ยภูสวัสดิ์ไอ้เหี้ย
เชิญเชิญเชิญเก็บแล้วเชิญเก็บแล้วเชิญเก็บเลยเชิญเก็บเลย
แล้วเนี่ยมาจงใจละ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพี่แหลมเป็นไรนะผมจะตาย
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
นี่ไปไหนกันคะคุณแม่
กดดันชิบเป่ง
โอ้ย
พี่ลุงพี่วัน
คลาสสิกไปหมดเลยเข้าใจปะแกเปล่าแกเปล่า
พี่
รออะไรสามหนึ่งอ่ะภูสวัสดิ์เลย
มันจะเกิดแล้วเจ๊
มาแลนเลยคุณนี่ถึงแลนแล้ว
ต่ออะไรอ่ะเสียอาการอ่ะเสียอาการเลยไอ้ว่ามันเสียอาการ
โดนจุ๊บมั่ว
เอาไปคนละลูกเหรอ
มาแกแกได้ได้
สวย
ไอ้พระประแดงไอ้พระประแดงไอ้พระประแดง
วับกลับไม่ได้เนี่ยโอ้
ไอ้พระประแดง
มันเป็นอะไรกันวะไอ้คิด
ไอ้พระประแดงไอ้พระประแดง
กลับไปด้วยแต่เป็นน้องตอมารอบ
ต้าแคปแคปให้หน่อยช่วยแคปให้หน่อย
สัตว์
โหโม
โอ้ยชุบกูขึ้นมา
โอ้โหยูไอ
ช่วยแคปแคป
ยูไอค้างไอ้เหี้ยหน่วงจัด
แคปอีกหน้านึงให้หน่อยนะ
ที่หนึ่งสิบอะ
เอาไปตอนกูพาไปฟ้า
อะไรวะ
ตามรีบบ้าไปแม่มึงมึงมึงตอมอไหนอะ
เฮ้ยมึงจะตีไหมเหี้ยจะตาย
แคปให้หน่อย เมื่อกี้แคปไปยังหน้าสอง
วันนี้กูจะได้ไปไหนไหม
แล้วคนที่เทสเขาไปไหนแล้วอะ
เอาค้าง
ทำไมไม่เกิดอ่ะ
ไม่ มันตีเราตาย
เซิร์ฟค้างได้ของปะเกล
ทำแฟนหัวหน้า
ได้
วันนี้กูจะได้ไป